สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Film Channel TV นะครับ กับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะกลับมาแล้วนะครับผม วันนี้ก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับ ใน part ที่ สาม นะครับ กับกิจกรรม Worldwide Celebration สามร้อยห้าสิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับ ก็เป็น All Out Champagne นะครับผม เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ชมวิดีโอเปิดตัวกันไปแล้วนะครับผมนะ โอเค เรามาดูรายละเอียดกันมาเอ่อ Premium Movie นะฮะ รายละเอียดก็มีกิจกรรมก็คือ three hundred fifty million global นะครับ Worldwide Celebration Special Mission Part สาม นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยาถึงวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเอ่อมาเนมาเนโวเมเอ้ยวันนี้ Malevolent ฟรีเซอร์นะฮะลิ้นพันแล้ว <laughs> Final Showdown on Planet Namek นะครับผม Worldwide Call of Champagne นะครับผม ก็จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะ แล้วก็ Support for Extreme Z Awaken Awakening นะครับ ก็มีจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง กันยาจนถึงวันที่ ห้า ตุลานะครับผม และในส่วนของ อี ซี เอ นะครับ Extreme Z Area นะครับผม Namek Saga ก็มาแล้วนะครับผมก็ไปทำกันได้นะ เดี๋ยวผมจะทำในไลฟ์สดเลยนะครับผม live stream เลยนะครับผม แล้วก็ Extreme Z Area ตันกีนิวนะครับผมก็เดี๋ยวจะไลฟ์สดด้วยนะครับ ในวันต่อวันนะครับผม แล้วก็ Extreme Z Battle นะครับ หรือ Extreme Z Battle แอล อาร์ Bardock ก็มาแล้วนะครับ ก็เริ่มวันพรุ่งนี้นะครับ จริงๆแล้วมาในวันนี้แหละ แต่ว่าจริงๆแล้วมาวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นี้ใช่ไหมวันนี้ แต่ว่าตามเวลาประเทศไทยเนี่ยมาพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาพรุ่งนี้หรือเปล่าหรือว่ากี่โมง นะ ก็ติดตามชมกันดู แล้วก็ใครที่ยังไม่มี ตัวละคร แอล อาร์ Bardock นะครับ ก็มาเปิด กาชานี้ก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ Chain Battle ก็จะจัดขึ้น แล้วก็ Explosive Chain Battle นะครับ ก็จัดที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน จนถึงวันที่ สาม ตุลาคมนะครับ นอกนั้นก็กิจกรรมเก่านะครับผม โอเค รายละเอียดก็คร่าวๆนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ